สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทองหล่อ Pet Diary ค่ะ วันนี้นะคะขนมตานะคะ จะพาทุกคนมาชมบริการ Pet Taxi จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือพี่ Pet Taxi ท่านนี้นี่เองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็ม จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาสาทรครับ
ค่ะแล้วเราก็ไปรับน้องแมวกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำเสริมสวยเสริมหล่อกันที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาอะไรนะคะพี่
สาขาสาทรครับ
อาบน้ำออกมาแล้วนะคะหอมหอมมากเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ไม่ว่างจะพาน้องมาอาบน้ำหรือว่ามาพบคุณหมอนะคะ สามารถใช้บริการ Pet Taxi ของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Pet Taxi ของเรามีครบทุกสาขาเลยค่ะ และในตอนนี้นะคะเรามีแพ็กเกจพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ grooming อาบน้ำตัดขน pet pool สระว่ายน้ำหรือว่า Pet Taxi นะคะ ซื้อ 3 ครั้งฟรี 1 ครั้งค่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะคะ